งานหรือว่าใครยังไม่ได้เข้างานนะครับ อยู่แบบผ่านร้านยาฝากซื้อเลยนะทุกคน อาการเบื้องต้นนะตอนนี้ก็คือ มีน้ำมูกใสๆแล้วก็ เมื่อวานมีเสลด เยอะ แล้วก็แต่ว่าหวัด ก็น่าจะหวัดแหละแต่ว่าคือไข้ไม่มี เนื้อตัวยังรุมๆอยู่นิดๆอุ่นๆหน่อยๆ ฝากซื้อหน่อยนะครับ แล้วก็ยาพ่นคอด้วย ยาที่แบบฉีดแล้วเย็นคอฉีดแล้ว ฆ่าเชื้อในคอ นะครับฝากซื้อด้วยนะ พวงละ20 บาทนะครับเป็นค่ายาให้บอลได้นะครับ ค่ายาให้บอลได้นะทุกคน เป็นค่ายารักษาโรค สวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ เป็นค่ายารักษาโรคได้นะครับ ผมละ20 บาทเท่านั้นนะทุกคน สวัสดีเธอพยาบาล คุณพยาบาลครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาพยาบาลครับ คือผมเป็นไข้หวัดลงคอ แล้วผมก็มีเสลด แล้วผมก็ เจ็บคอมากๆ ร้องเป็นเพลง ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับที่วัด บางพลีใหญ่นะครับ เจอกับศรรามเพชรนะครับ3 คืน เมื่อวานคืนแรกอ้าวเฮ้ย โอ้ ทำไมรถที่นี่ เขาขับกัน น่ากลัวจัง อยู่ใช่ไหมเอายาอะไรครับคืนนี้ ยาแก้เจ็บคอครับยาฉีดพ่นคอ เพื่ออาการลดน้ำมูกอย่างแรงยาฆ่าเชื้อ ยาละลายเสมหะ บอกพี่บอกหลายอย่างเนาะ จำไม่หมดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ขออภัยด้วย พูดแบบว่าไม่มีน้ำหนักเสียงอะ เหมือนพูดอยู่ในลำคออะขออภัยด้วยนะเพราะว่า มันรู้สึกว่าระคายเคืองคอมาก แบบว่าเหมือนเฟือดฟาดคอเฟือดเฟือดเฟือด ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่ง เราจะไปถึงงานประมาณ5 โมง 57 นาที เนาะ28 นาที54 กิโลเมตร ถ้าเธอยังไม่มีใครช่วยเอาใจฉันไป แต่มันจะไปติดตรงที่ทางเข้าวัดนั่นแหละ เพราะเธอนั้น ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ สวยที่ใครที่เจอมาก่อนทำใจมันปั่น มันไหว และงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด แต่จะไม่ เตือนเลยมา คือ ระบบ AT อันเนี้ยคือสำคัญเลยนะ เมื่อกี้ อย่างที่รถจะเข้าใกล้กันอ่ะมันจะเสียงดังเลยติ๊ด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 มันจะดังแบบ ติ๊ดติ๊ดเพื่อเสียงเตือนภัยว่า คุณอย่าเข้าใกล้นะคุณต้องเว้นระยะนะอะไรประมาณเนี้ย คือมันสะดวกเนี่ยปะเวลา คนมา รถข้างๆมามันก็เตือนรถ ไฟอ่ะไฟเตือนเลย พี่นุกไปกับพ่อเจี๊ยบ เพราะตอนแรก ผมบอกว่า พี่นุกมาขับแล้วว่าเออเดี๋ยวกูไปกับพ่อเจี๊ยบ พ่อเจี๊ยบอะ ขับตามๆกันเนี่ย ตอนแรกจะให้พี่นุกมาขับ ไปคันนู้นเสียได้ ขับตามมันอยู่ครับแม่ เพราะว่า หนึ่งผมจะบอกว่าที่พี่นุกกับพ่อแจ๊บเขาไปด้วยเพราะว่า ขากลับอ่ะเขาจะไม่รอไงเพราะว่าผมลาคนดูช้า ลาคนดูนานเพราะว่า หลายกลุ่มหลายคนอ่ะใช่ป่ะเราก็เลยแบบนานแล้วก็เลยแบบว่าพี่นุกมันอยู่ไม่ไหวไงมันกลับมานอนมันบอกว่า เออเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวไปกับพ่อเจี๊ยบก่อนละกันไปที่พักก่อนละกันนุกเลยว่าไปเลยนั้นไปเลย ไปรอเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดการเองอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเราก็เกรงใจเนาะมันรอนานอะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่ในรถอะ แต่ทุกคนน่ารักมากแฟนคลับทุกคนครับ ก็ต้องอยู่ลา